เหมือนละครเลยค่ะ ก็รักพ่อก็เลยเหมือนแบบอ่ะงั้นเราต้องไปใช้ชีวิตกันเองโดยที่ไม่มีสมบัติอะไรเลย
อุ้ยเป็นละครจ้า
ก็สองคนก็เลยเลือกที่จะ
อุ้ย
หนีกันออกมาสร้างครอบครัว
ออกมา ใช่โอ้โหถ้าโตที่ไหนเนี่ยน่าจะเยอะเลยค่ะอุทัยราชบุรีศรีสะเกษสุพรรณ
เหรอ เป็นคนใช้โซเชียลมีเดีย
อ่า
อยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เพิ่งมีคือ Twitter
อ่า
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่
ซึ่งกว่าจะมีได้นี่เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกัน
หนูพยายามขอทุกช่องทางพยายามขอเครื่องหมาย Verify เพื่อที่ว่า
อ่
เออ
เราจะแบบว่ายืนยันว่าเป็นของแอคจริงอะไรเงี้ย
า อ่า
ซึ่งมันก็ขอยากกว่าจะได้ต้องใช้เวลาหนูก็เลยแบบอย่าง
อืม
Twitter เราสร้างมาเราจะทำไงให้เขารู้ว่าเป็นแอคจริงอะไรเงี้ย
เออเออ
ก็เลยใส่ว่าวงเล็บตัวจริงลงไป
เออเออ
หลังชื่อเลย วงเล็บตัวจริง
เออเออ
ซึ่งการกระทำแบบนั้นน่ะคือส่วนใหญ่อะเป็น
ใช่
account ปลอมนะที่ทำอะที่เขียนข้างหลังว่าตัวจริง
แล้วก็จะแบบหลอกหลอกกัน
เออ
ใช่
เออ
แล้วก็ไปตั้งการสปอนเซอร์อะไรเงี้ยที่เขาแบบฝึกมาฝึกเล่น Twitter เพราะว่าแบบอยากมาติดตามแล้วเขาก็ใส่ตัวจริงตัวจริงกัน
แฟนคลับก็ทำเหมือนกันแต่ไม่ได้มีแต่วงเล็บตัวจริงมีตัวอะไรบ้างนะ
อย่างพี่สาวหนูก็ตัวจริง มันบอกให้ใส่
ตัวจริงจริงจริงจ้า
จริงๆจ้า
ป๋อมแป๋ม
ใช่
ตัวเล็ก
เออเจนนี่ตัวเท่ง
ปิงปองตัวอ้วนจ้า
อ่า
แล้วต้องลงทุกวันนี้ได้แล้วถูกไหม
ได้แล้วค่ะก็ <laughs> มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หนูแบบตอนช่วงที่เป็น Pride Month
อืม
เราก็ลงเกี่ยวกับเรื่องของ LGBTQ เรื่องกฎหมายต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีข่าวช่องหนึ่งก็เอาไปลงเขาก็แคป
อืม
Twitter หนูไปแล้วตอนนั้นหนูตั้งรูปโปรไฟล์เป็นมีมแบบที่แฟนคลับตัดให้อ่ะมันเป็นมีมตลกตลกอ่ะ
อืม อืม อืม
แล้วเขาก็เอาไปลงอะไรเงี้ยหนูก็เลยเอาภาพนั้นไปลงโซเชียลหนูว่าเขาจะรู้ไหมว่านั่นคือแอคจริงอะไรเงี้ย เพราะว่ามันรูปมันก็แบบรูปมันก็เหมือนไม่ใช่
หรือบางคนดูขำๆเออ
ดูไม่ official อ่ะเอ
เออ
ใช่รูปมันก็ดูไม่ใช่แล้วก็ชื่อก็ดูแบบไม่เหมือนไม่ใช่แอคจริง
อรูปแบบน่ารัก
เด็กๆหนูเป็นคนไงอ่ะ
ก็
เด็กๆเราโตที่ไหนนะเรา
โอ้โหถ้าโตที่ไหนเนี่ยน่าจะเยอะเลยค่ะอุทัยราชบุรีศรีสะเกษสุพรรณ
เหรอ ทำไมเราถึงย้ายแบบย้าย
เออไปหลายที่
หรือว่าอยู่บนเรือ
เราย้ายจากจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่ง
ตอนเด็กก็คืออยู่อุทัยธานีกันค่ะแรกเริ่มเลยเกิดที่อุทัยธานีแล้วก็ความที่เหมือนกับตากับยายไม่ค่อยชอบคุณพ่อเท่าไหร่เพราะว่าเขาเป็นนักดนตรีแล้วก็ค่อนข้างเจ้าชู้
อืม อืม อืมอืม
นี่เหมือนแม่เขาก็รักเหมือนละครเลยค่ะก็รักพ่อก็เลยเหมือนแบบอ่ะงั้นเราต้องไปใช้ชีวิตกันเองโดยที่ไม่มีสมบัติอะไรเลยก็
อุ้ยเป็นละครจ้า
อุ้ย
สองคนก็เลยเลือกที่จะออกมา
หนีกันออกมาสร้างครอบครัว
ใช
พิสูจน์ตัว่เองแหละว่าดูแลได้ว่าคุณพ่อดูแลคุณแม่ได้เออ
ใช่ เราก็ย้ายกันบ่อยเพราะว่าเราไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไรติดตัวกันด้วย
เราก็ติดสอยห้อยตาม
อืม
ใช่
คุณพ่อไป
พ่อเขาไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออ เด็กๆเราเล่นอะไรอะทำอะไรไว้อย่างนั้น
โอ้แทบจะไม่ได้เล่นนะหนูส่วนใหญ่หนูก็จะแบบช่วยแม่ขายของขายใส่กอขายลูกชิ้นขายอะไรกันไป
เหรอ เหรอ
อืม
อะไรเงี้ยค่ะใช่ไม่ค่อยได้
หรอ
มีเทคนิคขายดีของเราไหม
เล่นอะไร ตอนที่แม่ขายไส้กรอกขายตือคาโคขายอะไรเงี้ยเราก็จะคิดแล้วว่า ถ้าวันนี้เราอยากให้แม่เลิกงาน6 โมงเย็นเนี่ยจะทำยังไงอยากวันนี้เราก็อยากให้เขากลับบ้านเร็วๆไปกิน
เออ
อ้าว
ข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรเงี้ยเราก็เลยตอนนั้นขายในวัด
ก็เลยทำหกตั้งแต่หกสัก
สอง
หกสัก
ก็เลยยกกระทะไม่ใช่
ได้
ไม่ใช่
เออทำยังไงทำยังไงอุ้ยอยากรู้อยากรู้
แล้วก็เลยเหมือนแบบว่าอยู่กับที่ลูกค้าไม่น่าจะมาแล้วแหละเพราะมันขายในวัดด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็เลย แบ่งเป็นถุงแล้วก็เดินขาย
โอ้โหถือตะกร้าแล้วก็ลูกชิ้นจ้า
อ๋อเหรออุ้ย
ใช
20 บาทว่าไปอย่างเงี้ยเหรอ
่ ใช่หนูก็บอกว่าช่วยหนูซื้อหน่อยค่ะหนูอยากกลับบ้านอะไรเงี้ยก็คือจะชอบคิดว่าถ้าเราอยู่กับที่บางทีแบบลูกค้าไม่มาเราก็ต้องเดินไปหาลูกค้าใช่
อืม วุ้ยเป็นเด็กมีหัวคิดตั้งแต่เด็ก
เออมีหัวคิดมี
อ๋อ
นะนะเออไส้กรอกคุณแม่อร่อยมีอะไรอร่อยอีก
หัวคิด
อร่อยค่ะแล้วก็ขายแบบส้มตำไก่ย่างก๋วยเตี๋ยวน้ำชงหรืออะไรเงี้ย
มีอะไรอร่อยอีกแล้วเรา เหรอ เหรอ จริงๆเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราแบบอ่ะทั้งเดินทางบ่อยๆทั้งแบบทั้งต้องช่วยทำงานแต่เด็กอะไรเงี้ยหรือว่าแบบสอนให้เรามองโลกในแบบไหน
อืม
หนูว่าทุกอาชีพที่หนูทำมาตั้งแต่เด็กอะมันทำให้หนูอะเอาตัวรอดเก่ง
อืม
ในเวลาที่เราเจอปัญหาอะไรต่างๆก็แล้วแต่
อืมอืมอืม อืมอืม
คือมาหลายอาชีพจริงๆตอนเด็กถ้าเราบางคนมองย้อนกลับไปที่หนูเล่าโหมันดูเหนื่อยมันดูลำบากเนาะอะไรแต่หนูมองย้อนกลับไปหนูรู้สึกว่าทุกอาชีพอะมันสนุกมันสนุก
อืม ได้มันสนุกได้อืม
มันจะมีประสบการณ์อะไรที่สอนเราอยู่เสมอเลยทุกอาชีพอะไรเงี้ยค่ะ
เลิศนะเป็นคน ทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตนี่จะไม่ take it for granted นะไม่ปล่อยผ่านอันไหนดีก็เก็บไปพัฒนาอันไหนไม่ดีก็เป็นบทเรียนนี่ถือว่าเนี่ยเป็นเคล็ดลับการประสบความสำเร็จของน้องก็เลยนะอืม
อืม ค่ะ